สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนิคกี้สายลึกสายเลียครับผมวันนี้ผมจะพา มาร้องเพลงครับที่ท่านพ่อแม่พี่น้องขอกันเข้ามาว่าอยากฟังนิคกี้ร้องกันตรึมให้ฟังเอาเดี๋ยวผมจะพาไปฟังกันเลยครับเดี๋ยวผมจะไปร้องให้ควายฟังกันดีกว่าไปไปชมกันครับพี่น้องตอนนี้ผมก็เดินมาตาม คันนาแล้วนะครับผมพลือเสรนะครับคันนา ก็ผมมาเจอควายแล้วครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ควายฟังนะครับวันนี้ที่ท่านพ่อแม่พี่น้องขอมาอยากฟังนิคกี้ร้องกันตรึมเดี๋ยวผมจะมาร้องให้ควายฟังอ่ะ ไป ชมกันครับพี่น้องผมก็ มาอยู่ใต้ต้นจะเมาะครับอีต้นจะเมาะ ต้นจะบกครับพี่น้องนี่ครับ โอ้มาเจอขี้ควายด้วย อ่า เจ้าบุญเลิศควายเดี๋ยวข้าร้องเพลงให้ฟังอ่ะอย่าชนข้านะเว้ย เออ เดี๋ยวข้าจะร้องเพลงให้เองฟังอย่ามาชนข้านะ เอาไปฟังกันเลยครับพี่น้องควายฟังด้วยนะ อ่ะครับผมพี่น้องวันนี้ผมก็มาร้องเพลง กันตรึมครับมาร้องเพลงให้ควายฟังอยู่กลางทุ่งนาครับที่ท่านพ่อแม่พี่น้องขอมาว่าอยากให้นิคกี้สายลึกสายเรือหรือนิคกี้สายฮาครับ มาร้องเพลงครับเดี๋ยววันนี้นิคกี้ก็จะร้องเพลงให้ฟังครับร้องเพลงให้ควายฟังด้วยเอ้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 ยอย่าชนข้านะเว้ยข้ามาร้องเพลงให้เองฟังฟังด้วยนะควาย <laughs> เอ้า ฟังเพลงได้ครับแหมแลบลิ้นใส่ผมทำไม แหมอ่ะแลบลิ้นใส่คืนหายกัน อ่ะมาฟังครับเจ้าควายเดี๋ยวผมจะร้องผลงานเพลงโกนภาษากำซัดครับผมเป็นผลงานภาษาเขมรครับโกนภาษากำซัดนี้หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็ลูกเขยยากจนนะครับพี่น้องก็มาฟังเลยครับผม รีบคอรีบเอาดักเป่าจบเตียง โกนภาษากำซัด สมเลียกำเมกกำเมกเอากำเมกโตชาย เลียประปวนเลียโกนตื้อพเนจโหรามประเสยเอากำสันยากกรอเกินไปพ่อตาแม่ยายเขาไม่ อีนาง ปรัวบ้านคเนียมันบานแสนกา มันจุยเธอโอ้ย เนียงงา ไม่เอาเนียงงาสะบองคลัง รัวเรื่องเตประเด็น กลั่นแกล้งบองกลมกรบยาง ถ้าบองมันจังเมียนกำโมโนสังเอฟก้นกีเนียเมียน โกนประสาทมเกิดครูข้าราชการคลูนขมาโตเกิดตานเอาเกิดจัดคลังตั้งเอาตัง เม โกนภาษากำสอดเธอการราชการเวียสเรสตูงโจรดหลังมุขเมาเป ตั้งเอาตั้งแม่มันเกยทาเจีย เลียโกนเลียประปวนต้นจัดอาลัยบองสมเดิบเพลาโตชงายอ้อยกึดประไดพังเนอเมวี เนียงโนนองบองเวียมันเมียนอ้อยเจียลังเลย ตัวโจประปวนเนียงเอ้ยก็ไม่อะไรประไดกำสัต อย่างบอง ยะมือกระใบสลังมุควายมันมองหน้าผมสงสัยมันชอบมั้ง <laughs> โกนประสาทมเกิดครูข้าราชการคลูนขมาตกเกิดทหารเอาเกิดจัดคลังตั้งเอาตัง เม โกนภาษากำสอดเธอการราชการเวียสเรสตูงโจรดหลังมุขเมาเป ตั้งเอาตั้งแม่มันเกยทาจี เลียโกนเลียประปวนต้นจัดอาลัย บองสมเดิบเพลา โตชงายอ้อยขึ้นประได พังเนอเมวี เนียงโนนังบองเวียมันมีอันน้อยเจียลังเลย ตัวโจประปวนบองเฮยระไม่อะไรประไดกำสัต อย่างบอง ฝากไว้ด้วยครับผมผลงานเพลงก้นภาษากำซัดครับวันนี้ไม่มีใครฟังครับนอกจากควายครับควายมันยังไม่ฟังเลย <laughs> มันกินหญ้านู่นมันกินหญ้าเฉยมันไม่ฟังผมร้องเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพามาฟังผลงานเพลงลิดครับซิงเกิลที่ส่องแสงรุ่งเรืองชัยแต่งให้ผมนะครับเป็นซิงเกิลแรกครับผม ผลงานเพลง สายลิดครับผมมาฟังกันดูครับพี่น้อง ลิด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 แค่พลือแค่งี้อิดขมาดลิดมันรือเรื่องลิดขมาดมันเดลตือ เรื่องลิดขมาดมันเดลตือลิดลักเบยือทะเบลิดบลิด ពីម្សិលទៅយកខមុំកណាលថ្ងៃទិវាចាប់ដៃខមាតយួមោលិត វាតិចភ្នែកខមាតលងិត វាតិចភ្នែកខមាតលងិតយួដៃដកតនេះថាដកលិតដកលិត លិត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 ខែភ្លឺខែងីតខមាតលិតមិនឬរឿងលិតខមាតមិនដែលទឺ រឿងលិតខមាតមិនដែលទឺលិតលាក់បែញឺថាបើលិតបើលិតព្រឹកមិញទៅប្រទៀបអូនថ្លៃបកត្រាប់បកត្រៃខមាត់ក៏លឿយសុំលិតក្រមៃបានបកប៉អូនថ្លៃក្រមៃបានបកប៉អូនថ្លៃបកសាបបកប្រៃចគុចលិតចគុចលិតណូអញ ลิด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 เขพลือแข่งงีดขมาดลิดมันรือเรื่องลิดขมาดมันแดลตือเรื่องลิดขมาดมันแดลตือลิดลักเบยือถ้าเบลิดบลินตีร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 ีติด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 ครูขมาดบานบ่ปนไกลจะไงนะตายาอีลับปเตียเลิงงิด ประปนตะนินนะทโมปีนายิไม่อากนงาถ้ายึงโมปิลิด ประปนเจ้าละมาสะคนลิด ประปนเจ้าละมาสะคนลิดถ้าเกิดโมปิลิดเกิดโมปิลิดนังรนา ลิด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 แค่พลือแค่งีดขมาดลิดมันรือเรื่องลิดขมาดมันแดลตือ เรื่องลิดขมาดมันแดลตือลิดลักใบยือถ้าเบลิดบลิดตีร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 ีติดติว ปรึกแมงโตซูนรวมใจคือใหญ่กันไตรไพรขมาดก็สมใหญ่ลิด อย่าเจ้าพเนใหญ่ก็งิด อย่าเจ้าพเนใหญ่ก็งิดอาเจ้ามาสมใหญ่ลิดถ้าสมลิดเรื่องโอ้ย ลิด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 แค่พลือแค่งีดขมาดลิดมันรือเรื่องลิดขมาดมันแดลตือ เรื่องลิดขมาดมันแดลตือลิดลักใบยือถ้าเบลิดบลิด เย้ ตะกี้มึงบ้ากะละมังแตกหรือเปล่า โอ้ ควายมันยังไม่ฟังเลยพี่น้องมันหนีผมไปแล้วตามมันไป จะร้องให้มันฟังแต่มันไม่ฟังดูมันหนีผมโว้ ถูกนะ อ่ะ ไปชม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะ ผมจะแนะนำครับผมผมมีงานดีครับ ผมมีงานดีให้ทำครับงานเดินเงินดีมีฮีให้ดูด้วยครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับงานเดินเงินดีมีฮีให้ดูเดี๋ยวนิกกี้พาไปชมกันไป อ่ะนิกกี้ก็เดินตาม รอยเท้าควายแล้วนะงานเดินเงินดีมีหีให้ดูคืออะไร นี่ไงครับผม งานเดินครับก็คือ นี่จูงควายครับนี่งานเดินครับ นี่จูงควายครับงานเดิน เงินดีครับนี่เอาควายไปขายครับพี่น้อง <laughs> เงินดีเอาควายไปขายเอ้ยจะมองหน้าสิ ผมมาทำงาน งานเดินเงินดีมีให้ดูผมมาสมัคร เต้ อย่ามองไปไร นี่ครับงานเดินก็ เควียลกระใบ จูงควายครับ เงินดีก็ขายควายมีหีให้ดูก็นี่ครับ หีควายครับพี่น้อง งานเดินเงินดีมีหีให้ดู งานเดินจูงควายครับ เงินดีก็ขายควายมันเลยแหละ มีหีให้ดูด้วยนี่ครับหีควายครับผม ถูกนะ <laughs> เอาพี่น้อง ชีวิต บ้านนอกครับเด็กบ้านนอก คนหนึ่งครับนี่ครับผมมาจูงควายอยู่กลางทุ่งนานะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube นิกกี้สายลิทนิกกี้สายเลียด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้พี่น้องดูกันเรื่อยๆครับผมก็เดิน ตามสว่างนาพลือเสรเย้พลือเสรครับนี่ครับภาษาไทยสว่างนาไทยโจเย้ อะไรมันจะดีเทอยู่ใต้ต้นจระเมาะครับนี่ ต้นจบกนะพี่น้อง สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ได้ร้องเพลงให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ฟังแล้วนะครับตามคำขอที่พ่อแม่พี่น้องขอมาผลงานเพลงโกนภาษากำซัดหรือว่าสายลิดครับผมก็นิกกี้ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผิดพลาดประการใดครับขอบคุณไปทางโฆษณาที่ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคนแล้วช่างมึงจะไปรอดไหมเนี่ยนิกกี้วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ